สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้พบกับ ขาเลาะพาเที่ยว โอ้เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากจ้า สวยไหม เก็บบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ สวยมากสวยมาก วันนี้วันเสาร์ฟังเพลงเพราะๆเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆบรรยากาศงามๆฝากจ้า ไม่ค่อยได้ขึ้นมาข้างบนเลย สวยมาก โอ้โห สวยจริง สวยจริง เก็บบรรยากาศงามๆฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ สวยสวยเก็บบรรยากาศสวยๆจ้า งามบ่คะพ่อแม่พี่น้อง เก็บบรรยากาศงามๆฝากเด้อ มันจะแดดส่องเลี้ยวไม่เห็น เก็บบรรยากาศสวยๆจ้า ว้าว รู้สึกว้าวมาก บรรยากาศว้าวๆค่ะ สวยอะ ดูสิ ดูเสา ดูเสา โอ้ อลังการงานสร้างมาก เป็นบรรยากาศที่สวยที่สุด ว้าว สวยอะ สวยจริงมองยังไงก็สวย เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเด้อค่ะเด้อ ไป เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากจ้า ทางนี้แดดสิแห้งจักหน่อยนึงจะเลี้ยวบ่ค่อยเห็น วิหาร เก็บบรรยากาศงามๆฝากจ้า มองใดแดดแห้งๆจักหน่อยนึงก็จะเลี้ยวบ่ค่อยเห็นหรอกเด้อ แต่มองใดนี่ แดดส่องก็จะเห็นความงาม ของบรรยากาศจากเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆฝากจ้า สุดยอดสวยมาก บรรยากาศสวยๆฝากเนาะ งามบ่ค่ะ เชิญแวะเที่ยวได้นะคะ เราอยู่ที่สมุทรสาครจ้าที่ นี่คือวัดนางสาวนะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆฝากจ้าซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้า